สยามจะตื่นเต้นนิดนึงว่าเด็กจะรู้จักเราหรือเปล่า
แต่ว่าวันนี้
สบายใจวันนี้คนออฟฟิศ
<laughs> เขาเรียกว่าเอ่อถูกกลุ่ม
ถูกกลุ่มเลยครับ
ครับ
กลุ่มที่ฟังวิทยุฟังเพลงลิปตาเนี่ยถูกกลุ่มเลยครับพี่แทนครับ
ฟัง lipta มาตั้งแต่โรงเรียนยันมหาลัย
ดีใจมากๆครับวันนี้ สบายใจและยิ้มแย้มกันสามชั้นเลยนะครับพี่แทน
ครับเพลงจะเก่าไม่เป็นไรพอรู้จักแน่นอน
สังเกตว่าเสียงกรี๊ดจะเบาเพราะว่าวันนี้มาร้องที่ออฟฟิศ
อ่า
แต่ว่าหน้าตาเนี่ยดูแล้วเรา connect กันแน่นอนครับพี่แทน
ได้ครับ
วันนี้ผมทำ song list ที่เรียกว่า แตกต่างจากวันอื่นที่สุดในรอบปีเลยครับพี่แทนครับ
ครับผม จะมีความเพลงแบบสิบปีอัพนิดนึง
เป็น ครับผม
<laughs> อย่างเช่นเพลงต่อไป
เพลงต่อไป ลองดูครับ <coughs> โอเค
เพลงนี้มีอายุกี่ปีฮะ
เพลงนี้ เรียกว่าหลายๆคนไปฟังจากช่อง อี ที ซี ชวนมาแจม
สิบแปดปีที่แล้ว
ในวันที่เขาได้พบกับเธออีกครั้งหนึ่งความรู้สึกลึกซึ้งก็เกิดขึ้นมาโดยทันทีที่ข้างใน ฉันเหมือนวันเก่า เหมือนวันที่เขานั่งมือวันที่เขาเจอกับเธอใหม่ๆและไม่เคยคาดคิดว่าไม่ได้เจอกันตั้งนานและเธอไม่เคยเลือนลางจากหัวใจ ยังคงแอบหลงรักเธอเหมือนวันก่อนๆจนเขาถูกซ่อนไว้ไม่ไหว เลยมีแค่คำถามงอๆปิดบังเรื่องที่ซ่อนในใจ ไม่ได้ลึกไม่ได้ซึ้งไม่ได้ซ้อมความคิดถึงที่เก็บไว้ สบายดีไหมจะไปที่ไหนเดินมายังไงมากับใครหรือเปล่าอยากจะพูดคุยกับเธอให้นานที่สุดแต่ก็ไม่มีเรื่องที่จะพูดคุยได้ยาวพยายามคิดคิดสักเท่าไร ก็วนกลับไปได้แค่คำถามเก่ากลัวความรักความคิดถึงที่ลึกซึ้งถูกปัดผ่านจากใจเขา Don't know what to say, I don't know what to say. แกล้งทำเป็นยกมือขึ้นเพื่อดูนาฬิกา จะไปมองท้องฟ้าพูดออกมาว่าถึงเวลาที่ต้องไป ถึงที่ใจเขานั้นบอก แต่จริงเขานั้นอยากอยู่ยืนเคียงคู่อยู่กับเธอไกลๆและไม่เคยคาดคิดว่าไม่ได้เจอกันตั้งนานและเธอไม่เคยเลือนลางจากหัวใจ ยังคงแอบหลงรักเธอเหมือนวันก่อนๆจนเขาเก็บซ่อนไว้ไม่ไหว และมีแค่คำถามก็งอปิดบังเรื่อง ที่ซ่อนในใจ ไม่ได้ลึกไม่ได้ซึ้งไม่ได้สมความคิดถึงที่เก็บไว้ พี่แท้อ้าว
ดีไหมจะไปที่ไหน เดินมายังไงมากับใครหรือเปล่า อยากจะพูดคุยกับเธอให้นานที่สุด แต่ก็ไม่มีเรื่องที่จะพูดคุยได้ยาว
พยายามคิดคิดสักเท่าไร ก็วนกลับไปได้แค่คำถามเก่า กลัวความรักความคิดถึงที่ลึกซึ้งถูกเปิดเผยจากใจเขา สบายดีไหม เออ เออ ใครทันเพลงนี้ครับขอดูมือหน่อยได้ไหม อ้าว สบายดีไหมจะไปที่ไหนเดินมายังไงมากับใครหรือเปล่าอยากจะพูดคุยกับเธอให้นานที่สุดแต่ก็ไม่มีเรื่องที่จะพูดคุยได้ยาวพยายามคิดคิดสักเท่าไร ก็วนกลับไปได้แค่คำถามเก่ากลัวความรักความคิดถึงที่ลึกซึ้งถูกเปิดเผยจากใจเขา I still care. เออ ปะปะดาดา
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ สังเกตครับ